คุณป้าเจียม
สวัสดีค่ะป้าเจียมคะ
มีคุณถนอมและคุณฝนหรือเปล่าคะ
ใช่จ้าป้าเจียม
ป้าเจียมจังหวัดสุรินทร์นะอยู่อำเภออะไรครับป้า
ค่ะ อยู่สุรินทร์ค่ะ
อำเภออะไรครับบ้าน
อำเภอโอกาสค่ะ
อำเภอ
บ้านชุมพลค่ะชุมพล
ปราสาท ปราสาทนะป้าจะถามว่าไงครับคุณป้าครับ
คือที่ดินที่ป้าทำไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะป้าทำมาหลายปีแล้วอะค่ะ
อืม
30 ไป 40 ปีอย่างเงี้ยแต่ผลให้พี่น้องนะคะแต่เขาไม่มีใครเอา พอนี้เขาอยากได้เขาก็ไปแบ่งกันนะคะ
แบ่งกันแล้วเหรอตอนนี้แบ่งกันหรือยัง
ที่ดิน
ค่ะเขาไปแบ่งแต่ป้าไม่รู้หรอกตอนพ่ออยู่เขาก็พาพ่อไปแบ่งนะคะ แต่พ่อก็ไม่เคยทำอะไรหรอกแต่เป็นที่ของพ่อของแม่แหละค่ะ
แบ่งกันเอง เอางี้ เป็นที่ของพ่อของแม่เป็นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ไม่มีหลักฐานนะครับพี่น้องแบ่งกันเองแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะเขาแบ่งกันเองค่ะ
ถ้าแบ่งกันเองก็ครอบครองไปตามที่แบ่งกันนะครับทีนี้ป้าเจียมจะถามว่าอย่างไร
ป้าไม่ให้เขาได้ไหมคะเพราะเคยให้เขาแล้วแต่เขาไม่เอา
อ้าวแล้วตอนนี้เขาเอาไหมอ่ะป้า
เฮ้ย ไม่ได้สิป้าเป็นที่ก็
ตอนนี้เขาจะเอาเขาไปแบ่งแต่เขาก็ไม่ได้บอกป้านะคะ
ป้าครับ ป้าบอกเองนะว่าเป็นที่ของพ่อของแม่จับจองเอาไว้นะที่พ่อที่แม่จับจองเอาไว้พ่อแม่ยังอยู่ไหม
ค่ะ พ่อเสียไปแล้วค่ะเหลือแม่
ถ้าเหลือแม่ก็พี่น้องทุกคนมีสิทธิ์ในที่แปลงนี้ครับมีสิทธิ์ครับจะไปบอกว่าให้หรือไม่ให้ไม่ได้อะครับ
อ๋อค่ะแต่มีเรื่องเยอะแยะนะคะแต่แบบที่เป็นโฉนดพ่อก็จะแบ่งให้ลูกคนอื่นไปแล้วอะค่ะป้าก็มีเหลืออยู่ตรงนี้ เอาไว้ให้หลานที่คนอื่นเขาไม่มีอยู่นะคะ
อย่างนี้ครับป้าครับที่โฉนดแบ่งกันว่ากันไปไม่มีปัญหาแต่ว่าที่นี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์เนื้อที่กี่ไร่
ทั้งหมด3 ไร่ 3 งานค่ะแต่แบ่งให้พี่ชายไปแล้วค่ะแบ่งให้พี่ชายไป
3 ไร่3 งาน 3 ไร่3 งาน ตอนนี้ใครครอบครองอยู่
ค่ะ มีป้ากับพี่ชายค่ะคนที่สอง ป้า
ป้ากับพี่ ครับ
อืม
ค่ะก็ป้าทำอยู่แต่พวกเขาไม่เคยไปทำอะไรเลยอะค่ะ
ป้าเจียมฟังนะฟังอย่างเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ใครครอบครองคนนั้นได้
ค่ะ
ส่วนในความเป็นพี่น้องกันในความเป็นพี่น้องกันจะแบ่งปันกันเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าจะไม่แบ่งปันก็ได้ เพราะว่าที่แบบนี้เนี่ยมันเป็นที่หลวงอ่ะใครครอบครองคนนั้นก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ผมคิดว่าแบ่งปันน่ะดีที่สุดป้าเจียม
แต่ที่มีโฉนดเขาไม่ให้ป้าเลยนะคะเขาไม่ให้ป้ากับพี่ชายเขาไม่ให้
ถ้าที่มีโฉนดถ้าเขาไม่ให้ป้าเนี่ยถามว่าแม่ยังอยู่อ่ะ ก็แล้วแต่พ่อกับ
ค่ะแต่แม่เขาไม่ได้จดทะเบียนนะคะ
และชื่อเป็นของใครโฉนดชื่อใคร
พ่อเขาไปโอนให้คนที่6แต่เขาก็แบ่งกันแต่ที่ แบบเขามี3แปลงนะคะที่บ้านเขาก็แบ่งกันเขาก็ออกเงินให้กันนะคะแต่ที่นาเขาแบ่งแล้วแบ่งเหมือนว่า เขาไปแบ่งเขาไปพ่อไปคะ
ป้าเจียม ป้าเจียม ถ้าโฉนดเนี่ยพ่อแม่แบ่งให้ก่อนที่เขาตายเนี่ยจบไปไม่ต้องพูดเลย
คะ ค่ะ
จบแล้วถ้าเขาแบ่งพ่อแม่แบ่งตอนก่อนที่พ่อแม่ยังอยู่เนี่ยนะแสดงว่าจบแล้วครับไปทำอะไรไม่ได้ก็ถือว่าพ่อแม่ได้โอนกันไปให้แล้วให้ใครก็คนนั้นก็ได้ไป ส่วนที่ดินแปลงนี้ถ้าป้าเจียมครอบครองอยู่ก็เป็นสิทธิ์ของป้าละครับ
ค่ะ ค่ะป้าครอบครองมาตั้ง40
ครับ
กว่าปีใช่ไหมคะก็เป็นของป้าแต่ป้าก็อยากให้แต่ป้าเองค่ะ
ป้าครับป้าเจียม ไปเข้าโครงการบอกดินออกโฉนดดูสิครับว่าออกได้หรือไม่
ค่ะป้าถามผู้ใหญ่แล้วว่าออกได้ไหมป้าถามว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ป่าสงวนหรือว่ายังไงเป็นทะเลยังไงเขาก็บอกเป็นที่ป่าสงวนนะคะ
อ๋อถ้าป่าสงวนก็ออกไม่ได้ครับป้าครับก็ได้แค่ครอบครองอย่างเดียวครับครอบครองอย่างเดียวครับป้าครับ เอาเถอะผมคุยกับป้าแค่นี้แหละเพราะว่าถ้ามันเป็นที่ป่าสงวนนี่ครอบครองได้เขาไม่ไล่ก็ทำกินไป
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครได้กรรมสิทธิ์ทั้งนั้นอ่ะไม่มีใครได้กรรมสิทธิ์นะแค่เพียงทำกินไปใครครอบครองคนนั้นก็ได้ครับ
อ๋อ
แค่นี้ครับป้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าอยู่ในเขตป่าสงวนก็จบครับ